ผมยกเบิ่งบ่ยกเบิ่งบ่เลย
กินข้าวแล้วบ่ตา
แล้ว
ข้าวเช้า
กินข้าวเช้า
ตื่นเช้ามาก็โจ๊กบ่ข้าวต้มบ่
บ่กินจั่งซั้นละ
อืมกินแซ่บบ่เดี๋ยวนี้
กินข้าวเดี๋ยวนี้กินยากแข้วบ่ดี
อืม
ของแข็งบ่ได้
พวกผักหญ้าพวกของอ่อนไว้เนาะ
กินน้อย กินไข่กินหยังไข่แหน่เต้าหู้ไข่เค็ม
ครับ
โอ้สุขภาพดีเลยผมที่จะสุ
เนื้อหมูเนื้อหมูเป็นเส้นๆก็กินบ่ได้
เออ
ต้มจน
กินข้าวต้มมันวะ
ข้าวต้มก็กิน
มันค่อนเนาะมันหยำมันโยกเนาะ
มันยำยาก มันมันมันแข้วจั่งเรามันห่างมันหักหักหักแหน่ก็มีอยู่ข้างใน
โอ้ย อายุส่ำนี้ยังเหลือหลายปานนี้ยังดีอยู่เดะ
หัก
ธรรมดา
แข้วหักอยู่ข้างใน
แม่นอยู่แต่บางคนบ่เหลือแล้วนะหมดแล้ว
กินยาก
อืม
นะไปกินเขา
ครับก็กินของอ่อนเอาเนาะพวกผักต้ม พวกข้าวต้ม
ต้มผักกาดขาว
ครับ
ต้ม
ผักกาดขาวก็แข็งเออต้มต้มเอาเนาะ
อ่า ต้มเอา
อืม
แล้วก็ต้มอันนั้นไอ้ไอ้ไอ้หัวผักกาดขาว
ครับครับ
ต้มมะระพวกนี้กินง่ายตุ๋นไข่เจียวไข่ต้มไข่กินง่าย
ครับ ขับถ่ายก็สะดวก
อืมคันบ่แล้วกินยากกินของง่ายๆล่ะกินของยากบ่ได้
ครับนอนก็หลับดีอยู่ตั่ว
โอ้ยบ่ไหวแล้ว
ก็ส่ำผู้เฒ่าแล้วเนาะหลับๆตื่นๆ
นอนก็บ่ดีนอนก็แต่นอนนี่นอนดีแท้ละ
ครับนอนดีอยู่แต่ว่าแฮ่งการหลับนี่นะมันก็บ่แม่นว่าสิ
หลับ หลับได้ดี
หลับดีอยู่
นอนนี่หลับได้ดีแท้
อืมคันมันบ่ร้อนอบอ้าวเกินไป
นอนหลายก็เมื่อย
ครับเมื่อยอีหลีแหล้ว เฒ่าปานนี้ยังทำงานได้ปานนี้ก็สุดยอดแล้วเนาะ
ข้าวสิบเอ็ด
บ่แม่นเฒ่าบ่ได้ยังทำงานได้ยกไข่ได้ มัดไข่ได้ขายของได้คือเก่าอยู่
มันก็บ่สะดวกหรอก
ครับค่อยๆเฮ็ดไปจั่งซี้แหล้ว พู้นธรรมดาบ่ยกของไข่สี่ห้าแผงก็ยังยกได้อยู่
อ่าเพลงนี้นักเกิน
หนักเติบอยู่สำหรับผู้เฒ่าแปดสิบ
เก้าสิบเอ็ด
อุ้ยพูดน่ะเก้าสิบเอ็ดแล้ว <laughs> ธรรมดาบ่
มันแปดสิบเลย
เอออยู่ว่าแปดสิบได้ในเก้าสิบเอ็ด
เก้าสิบเอ็ด
เออแล้วเงินสูงอายุก็บ่เอาอีกต่างหากตะไดตะไลเนาะตา
เก้าสิบเอ็ด
อืม ถ้ามันเอามานี่ห่วยหมดได้หลายหมื่นแล้วเด้นี่
เจ้าที่ข้านไว้อยาก
หกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้าสิบคุณรับมาสามสิบเอ็ดปีกันมันรับ
อยาก อยากไปอ่า ตายตายซะกันแล้ววะ เมื่อยมากตายซะก็ดีกว่ามัน
ความคิดว่าติอืม
มันมันมันอยู่กับซ้ำนั่น
โอ้ย บางคนเขาเจ้าอยู่บ่ได้ทำงานเลยตาเฮ็ดหยังยากเฮ็ดหยังก็บ่ได้ซอยเหลือตัวเองก็ยาก
เก้าสิบเก้าสิบไม่ไหวแล้ว
ครับ ตายังทำงานได้ยังอืมคือคือมันบ่เบื่อบ่เซ็งเดะคนยังทำงานได้อยู่นี่
เรือเมื่อย
ครับ ผู้เขาเจ้าทำงานบ่ได้เขาเจ้าเบื่อเขาเจ้าเซ็งเดะบางทีคิดอยู่คือว่าหั้นล่ะ
แต่เก่าเฮ็ดรถแต่หนุ่มเฮ็ดรถ
ครับ
กับพุกเกียร์รถอยู่นี่ยกขึ้นผู้เดียวแล้ว
ครับ
ยกหัวหมูคือยกเฮ็ดเครื่องแล้วก็ยกขึ้นผู้เดียวแล้ว
ครับ
เครื่องใช้ก็ยกผู้เดียวว่ามีคนอันนี้หรอกซ่อมรถสมัยเป็นสร้างซ่อมรถลำบาก
ครับ มาอยู่กับบ้านขายของอยู่กับบ้านนี่ฮอดสามสิบปีบ่
โอ้ยกลัว
กว่าอีกเนาะแสดงคันกว่าก็แสดงว่าก่อนก่อนหกสิบ
กลัว ครับ ผมสามสิบสามแต่งงาน
ครับ หมายถึงว่ามาขายของอยู่กับบ้านนี่ก่อนหกสิบปี
ผมก็เห็นรถบ่เห็นรถยังเห็นรถอยู่
ครับ
สางเห็นรถแล่นรถสมัยนั้นแล่นรถราศี
ครับ ก็ว่าเคยเห็นอยู่เด้กระสันกับการตอนแล่นรถนี่ยังยี่สิบกว่าปีอยู่เด้ประมาณยี่สิบปี ยังแล่นอยู่เด้เนาะ
อืม แล่นรถ
หกสิบกว่าเนาะ
สมัย
ยังมีแล่นแหน่อยู่
สมัยแล่นรถ
อืมจำรถได้อยู่ไหมรถ
แล่นรถจี๊ป
ครับ
สอบเองหมดแล้ว
ครับแล่นรถโดยสารอุทุมพรราศีสไลด์แล้ว
ร้อยยี่สิบห้า。